อ่านะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Boslast นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวรหัสกันนะครับผมรหัสผมก็คือรหัสของตัวหลักผมเลยนะครับผมผมมีรหัสอยู่สองรหัสนะครับก็คือรหัสของหัวแคนสาขาหนึ่งแล้วก็เอ่อหัวแคนสาขาโปนะครับผมเดี๋ยวผมก็ย้ายมาสาขาหนึ่งอะไรนะครับโอเคเราก็จะมาเริ่มรีวิวรหัสกันครับนี่เป็นรหัสหลักนะครับรหัสนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เติมนะซีซั่นหนึ่งผมเริ่มมาเติมตอนซีซั่นหกนะครับก็เลื่อนขั้นอาจจะไม่ได้เติมนะครับตอนช่วงแรกๆนะครับนะอ่ะให้ดูเลื่อนขั้นก่อนนะครับนี่เลื่อนขั้นก็ผมเริ่มเริ่มเอ่อ เริ่มเลื่อนขั้นมาตั้งแต่ขั้น steampunk นะครับแล้วก็มาเอ่อเลื่อนขั้นซีซั่นอะไรวะซีซั่นที่เป็นจักรกลอ่ะอ่าฮะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็มาหยุดหยุดตรงเอ่อซีซั่นมัมมี่นะครับอันนั้นไม่ได้เติมนะครับแล้วก็เติมมาเรื่อยๆนะครับอ่ะก็เติมมาทุกซีซั่นนะครับผมแล้วก็ เวลเจ็ดสิบนะครับนะเวลเจ็ดสิบพอดีเป๊ะๆนะครับผม อ่าชื่อก็ชื่อในเกมก็คือชื่อ Boslast เลยนะครับผมมาแล้วเราก็จะมาดูในทางของ Q Date นะครับ Q Date ตลอดชีพแล้วกันนะ Q Date ตลอดชีพตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับอัตรายิงหัวอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับในโหมดทีมนะครับผมแล้วก็จัดอันดับนะครับผมนะนี่อัตรายิงหัว ห้าสิบสอง นะครับ Q Date สี่จุดหนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับไม่รู้มันบั๊กหรือว่ามันพอดีกันนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นโซโล่โซโล่ตั้งแต่ re-rank มาผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม rank ตอนนี้นะครับนะซีซั่นที่สิบแปดนะผมอยู่ที่ Diamond หนึ่งนะครับซีซั่นนี้ไม่ได้รีบเลยนะครับผมมีบัตรการ์ดแม่นรถอยู่หนึ่งใบนะครับผม รหัสผมนะนี่อันนี้ก็เป็นของเสริมต่างๆนะครับผมนี่เหลือกี่อ๋ออันนี้มีอยู่สี่ร้อยแปดสิบหกวันนะสำหรับตาละสังหารก็ใช้ไปจุกๆนะครับผมนะในทางของตัวละครนะครับผมจะรีวิวแบบเร็วๆนิดนึงนะเพราะของมันเยอะนะครับมีตัว K นะครับ K เปิดครบนะครับผมนะทั้งสี่ สี่สล็อตนะครับแคลรี่นะครับคูฮายาโตะสเตฟฟี่นะครับผมคาเพลล่าโจตาเอ่อลูเกต้านะครับผมวูฟล่านะครับโนโทล่านะครับผมอาวาโลนะครับอโลกนะครับ เอ หนึ่งสองสี่ โจเซฟลอล่านะครับราฟาเอลโมโคเคโรลีนหงอคงพาโลมานะครับผมแม็กซิมกามิเกลอันโตนิโอแล้วก็มิชานะครับนิคิตาโอลิเวียแอนดูฟอร์ดนะครับเอวาแล้วก็อดัมสองตัวนี้ผมยังไม่มีนะระหว่างใจกับซานี่เนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มนะครับที่ผมผมมีตัวละครนี้ก็คือส่วนมากสุ่มได้นะครับนอกจากจะเป็นอ่าพวกอโลกโอฟล่าอย่างเงี้ยหรือว่าฮายาโตะแคลรี่ที่ผมจะได้แบบเติมนะครับผมนะเติมซื้อไอ้แคลรี่ผมไม่ได้เติมนี่อ่าใช่แคลรี่ผมไม่ได้เติมนะแคลรี่ก็ปลุกพลังแล้วนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ผมยังไม่ปลุกพลังก็คือฮายาโตะนะครับเรามาดูส่วนชุดของผู้หญิงก่อนนะครับชุดผู้หญิงอ่ะดูตามนี้นะครับผมนะนี่นี่นี่ ปุ๊บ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 นี่ส่วนหัวนะครับส่วนหัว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  ปุ๊บส่วนชุดผู้หญิงเนี่ยผมจะของน้อยนะครับส่วนแว่นตานะครับมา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 นี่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 ดูเอานะทุกคนกดพอดูนะของเยอะทุกคนฮะ สำหรับผมอ่ะก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งก็คือแบบพอเล่นได้ทุกคนเข้าใจไหม คือส่วนมากผมจะไปเน้นด้าน skin ปืนมากกว่าที่เห็นผมเติมซื้อชุดซื้อนู่นซื้อนี่ก็คือแบบของมันต้องมีอ่ะทุกคนเข้าใจปะอืม ฮะประมาณนี้นะครับ นี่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  ประมาณนี้ นะครับผมกางเกงมา กางเกงกางเกงหยุดพอนะทุกคนถ้ามันช้าเกินไปก็กด slow ได้นะครับกด slow YouTube มันมีอยู่นะ อ่ะนี่ ปึ๊บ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 อ่ะชุดเซตนะครับชุดเซตก็จะมีทางของบันนี่นะครับชุดหมีก็จิสีดำนะครับทรชนคนปล้นโลกแล้วก็ Little Devil นะครับผมนะอ่าทาโกะ Monster นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็น Observer เหรอคืออะไรวะชุดกระต่ายอ่ะเออชุดนี้ก็ชุดในโกโรโยนะครับชุดนี้ก็ชุดน้องน้องอุ๋งน้องอุ๋งนะครับผมอ่าชุดนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมชุดนี้ประมาณนี้สำหรับชุดผู้หญิงนะแพ็กเกจนะครับผมมีของซีซั่นหนึ่งอยู่ผมได้มาตอนไหนไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เติมแต่มันจะเป็นกิจกรรมใหม่ล่ากระเป๋ามังกรอ่ะทุกคนนานแล้วครับผมมันอยู่ใน ไอ ดี ผมนานแล้วแต่ผมเปิดไม่ได้นะครับนี่นี่มันนี้ที่ผมไม่เปิดก็คือบางอันผมมีแล้วนะผมเลยไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยมีแล้วมีแล้วผมเลยเก็บไปนะครับผมบัตรเพิ่มนี่ อี เอ็กซ์ พี คูณร้อยมีอยู่สี่ร้อยสามสิบแปดวันนะครับเอ่อ โกห้าสิบนี่มีอยู่สามสิบสี่วันส่วน อี เอ็กซ์ พี คูณห้าสิบนี่มีอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบวันนะครับผม อ่ะอื่นๆนะครับนี่นี่ตามนี้ตามนี้ตามนี้นะครับโทเค็นแดงมีอยู่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับดาวนี่มีอยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับโทเค็นแรงมีอยู่ แปดพันเก้าร้อย นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นบัตรตั๋วนะครับนี่นี่อันนี้ก็เป็นตัวการ์ดตัวละครเลเวลหกนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดตัวละครเลเวลสี่มีอยู่ห้าสิบสามอันนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ตั๋วโกโรยัลนะครับ อือโอเคเราจะไปดูกันที่ตัวละครผู้ชายนะครับผมเอาเปิดเป็น unlock แล้วกัน
É hora do show.
นะครับผม อ่ะตัวละครผู้ชายนะครับชุดผู้ชายผมมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมจะมีอีกรหัสหนึ่งผมอยู่นะครับเป็นรหัสอ่าเรียกว่าเน้นแต่ของแรไม่เน้นแบบของกระจิกกระจ้อยนะครับผมเอาแต่แบบของแรๆก็มีพวกชุดในตำนานก็จิอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะแต่รหัสนั้นน่ะไม่ได้เติมของใหม่เลยนะส่วนมากจะเป็นแต่ของเก่าๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นหมวกออร์แกนิกนะครับตอนนี้นะครับดูเอานะครับ เห็นมีคนให้รีวิวหลายคนแล้วแหละนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่านี่มีหน้ากากดำด้วยนะครับหน้ากากดำเนี่ยหมดไปประมาณพันกว่าเพชรเลยอะหมดเยอะมากหน้ากากดำอะนะครับนี่แว่นนักคอมนะครับผม โจรใต้นะครับหนวดดำนะครับอัตราการออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผมนะส่วนหน้ากากก็มีนี้นะครับผมนะมีอันเดียวนะนะครับถือว่าน้อยอยู่โอเคครับผมมาดูส่วนนี้กันนะมีกล้ามทองนะครับผมกล้ามทองหมด หมดไป สองพันห้าร้อย นะครับผมนะ อ่านี่ครับผมนะของแรนะครับแล็กนันล็อกนะครับเป็นของที่ไม่เอากลับมาแล้วนะสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมมีเลื่อนขั้นนู่นเลื่อนขั้นนี่ชุดออร์แกนออร์แกนิกนะครับผมนะชุดโยบอทีเจนะครับชุดมายาลาบนะครับ อ่าใช่มายาลาบถูกแล้ว แต่ว่าไม่มีชุดเลซี่นะครับชุดเดียวที่ผมไม่มีของแรปเปอร์นะเพราะว่าตอนนั้นงบหมดจริงๆนะครับผมอ่ะไปกันเลยๆต้องไปดู skin ปืนกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็หกนาทีแล้วทุกคน อ่ะตามนี้ครับผมนะเราจะรีบรีวิวกันเร็วๆนะฮะ ช้าเกินไปมันจะไม่ทันกันนะครับ จะพยายามพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับคลิปนี้นะเพราะว่าอยากให้แบบดูกันเต็มๆไม่อยากตัดต่อนะครับผม ชัดๆชัดๆเต็มๆไปเลยนะครับผมนะเอาแบบความละเอียดเยอะๆไปเลย นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่พยายามแบบเลื่อนแบบไม่เร็วสุดแล้วนะค่อยๆดูเอานะครับผม กด slow ดูก็ได้นะครับถ้าแบบคือมีใครเป็นเหมือนผมไหมผมชอบที่แบบไม่ชอบซื้อรหัสแต่แบบชอบดูรหัสคนอื่นเข้าใจไหมว่าแบบรหัสคนอื่นเขามีอะไรบ้างมันคือความสุขอย่างหนึ่งอ่ะเข้าใจปะมีใครเป็นเหมือนผมไหมนะครับใครเป็นใครเป็นเหมือนผมก็กดหนึ่งไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครกดหนึ่งแสดงว่าทุกคนดูถึงคลิปตอนนี้แล้วถึงตรงนี้แล้ว นะครับ อ่า อ่าอ่า เพื่อนในเกมผมก็จะมีพี่ต้นกล้านะครับ จี เอ็ม อะไรเงี้ยก็มีนะครับเพื่อนในเกม นะครับขอขิงหน่อยเถอะขอขิงหน่อย นะครับ นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับนี่รองเท้าเลยนะครับโอเคส่วนในทางของ ชุดเซตนะจะมีทรชนคอมโบโลก็จินี่ครับมีราชาโปนะครับผมมีชุดทาโกมอนสเตอร์นะครับแล้วก็มีสีนี้ด้วยนะครับไวอีเกิลนะครับมีลิปโป้นะครับผม มี บูฟินิกครับดีแท็กนะครับผมของดีแท็กนะครับแล้วก็มีนี่ครับก็จินะครับแล้วก็มีชุดผู้ชายนะครับของทรชนคนบนโลกนะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสผมนะครับอ่าต่อไปเราไปกันในที่ของ สัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงผมมีแรคคูนนะฮะแรคคูนเนี่ยราคาสามเก้าเก้านะครับทุกคนก็สี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งอันนะถ้าถ้าเกิดแบบการันตีเลยนะครับผมนะก็สามเก้าเก้านะครับผมนะอันนี้ก็พิธีนะครับผมเป็นคนส่งมาให้นะครับอันนี้ก็มีเพนกวินนะครับผมนะมีนกนะครับมีทางของเอ่ออะไรวะ ตุ่นเขาเรียกว่าตุ่นวะนาคเออนาคแล้วก็มีโปลิงนะครับนี่ครับสิ่งที่แลนะครับโปลิงนะครับผมนะมีโลโบนะครับมีจิ้งจอกมีชิบะมีแมวมี อ่าดักกี้นะครับผมนะมีหมาเหล็กนะครับผมแล้วก็มีแพนด้านะครับตามนี้ใส่โปลิงก่อนแล้วกัน โปลิงใช้ skill อะไรวะเนี่ย โปลิงอ่ะหน้าก็ได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันท่าเต้นนะให้ดูครับท่าเต้นนะครับ อ่าถ้าเต้นถ้าเต้นถ้าเต้นตอนนี้ขาดทัดธงนะทัดธงยังไม่มานะครับผม นี่ ปึ้มยังไม่มีนะยังไม่มียังไม่มีนะครับถ้าเต้นก็ขาดอยู่แค่ไม่กี่อันนะส่วนมากจะเป็นของเลื่อนขั้นที่ผมไม่ได้เอ่อที่ผมไม่ได้เติมนะครับผมนะเลื่อนขั้นแบบแต่ก่อนอ่ะนี่แหละสามเลื่อนขั้นนี่เลยผมไม่ได้เติมนะครับผมนะ แล้วผมก็มีนะครับผม แล้วก็กระเป๋าสะพายนะกระเป๋าสะพายก็มีประมาณนี้นะกระเป๋าแรกๆไม่ค่อยมีหรอกครับทุกคน นะครับพวก มังกรเนี่ยกระเป๋ามังกรนี่มีนะครับผม อืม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  เอเอ กองดวงใจนะครับผมนี่กองดวงใจฮะ ปั๊บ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 โอเคครับผมพานะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แอร์บอร์ดนะครับ นี่บอร์ดเงินก็มีนะครับผม นี่เป็นการรีวิวรหัสนะครับไม่ได้ขายรหัสนะครับ หรือว่าทุกคนจะลองพิมพ์แบบมูลค่าของรหัสผมก็ได้แล้วทุกคนช่วยตีราคาให้ผมด้วยนะครับผมว่าราคาผมเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับมูลค่ามันเท่าไหร่นะครับ freefire ก็จะมีอ่าส่วนร่มนะครับร่มก็จะมีร่มเอซุสนะครับผม แล้วก็ร่มเลื่อนขั้นต่างๆนะครับมีร่มของสปอนเซอร์นะครับผมอ่าร่มสปอนเซอร์นะครับมีร่มของอ่า freefire นะครับเสียขั้นสูงซีซั่นสองนะครับผมอ่าจะประมาณนี้นะครับพื้นหลังนะครับผมรูปนะครับตราตราก็มีนี่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับก็มี นะครับผม อ่ะมาที่อาวุธกันบ้างนะครับผมอาวุธนะครับผมผมมีในทางของ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับสีทองนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ เอ็ม สี่ หนึ่ง เอ เค ครับ เอ เค เนี่ยผมรอ เอ เค มังกรอีเอ่อมังกรสีแดงมาอยู่นะครับมังกรสีน้ำเงินอ่ะอ่า เอ เค มังกรสีน้ำเงินมาอยู่นะครับผมนะก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอันนี้ก็เป็น เอ เค มังกรนะครับก็ดีสุดในตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็มี เอ สิบสี่ นะครับผม เอ สิบสี่ บอกอันสองมีสกาไททันนะครับผมมีกอซ่ากอซ่าเนี่ยผมยังสุ่มก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนอันไหนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นผมก็จะแบบ ไม่มีนะครับ เอส เค เอส เนี่ยก็จะเป็นในทางของ damage สองไม่ได้สุ่มไอตัวแม่นยำไว้อะไอ damage สองเหมือนกันอะไม่ได้สุ่มไว้นะครับแล้วก็มี เอ็ม สองสี่เก้า นะครับร้อยนัดก็ลั่นสองเหมือนกันนะครับฟาร์มาร์ก็ยังเป็นใช้ในทางของลูน่าไลท์อยู่ลูน่าไลท์เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะผมสุ่มได้ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเปิดดิตอนไหนวะที่ลูน่าไลท์มานั่นแหละแล้วผมก็ใช้ยาวเลยน่าจะปีกว่าๆแล้วผมไม่เคยเปลี่ยน skin นะครับเพราะไม่ค่อยมีอันไหนดีเท่าลูน่าผมว่ามันแบบ โอเคแล้วอ่ะอ่ามันโอเคผมเล่นตั้งแต่ยุคที่แบบ ฟาร์มาต้องสับปืนยิงแล้วมันมันอ่ะเออนั่นแหละครับผมแล้วก็มี เอฟ แปด นะครับผมอันนี้ก็เป็น skin Evo ผมจะใช้แค่ว่าที่มันจำเป็นผมไม่ได้แบบแลกหมดตู้นะทุกคน นะครับ อ่ะก็มีแค่สองอันไม่ใช่หรอกก็คือเงินไม่มีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ เอ แปด นะครับ Evo นะครับมีทั้งสอง skin เลยนะทั้งอัตราการยิงธรรมดาแล้วก็ อัตราการยิงสองแม่นยำหนึ่งนะครับอันนี้จะมีผลเรื่องการกระโดดยิงนะครับแล้วก็ เอ็ม หกสิบ อัตราลั่นสองนะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ เจาะเกาะนะครับอัตราการยิงหนึ่งผมไม่ได้สุ่มอัตราการยิงสองไว้นะครับเพราะว่า นั่นแหละมันเกลือนะครับ โอเค อันนี้ก็ปืนใหม่นะครับ เอส เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี นะประมาณนี้ ปึ๊บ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 มี เอ็ม พี สี่สิบ มี พี เก้าสิบ นะครับ shotgun ก็ อันนี้ก็เป็นลูกซองยาวลูกซองยาวมีอยู่สิบ skin นะครับ ก็มีทางของ อัตราลั่นสองแล้วก็ damage แล้วก็อัตราการยิงนะครับระยะนะครับลูกซองไฟแดงนะครับนี่บวก damage มี Dead Eye นะครับมีซอง ดีแท็กนะครับ อ่าแล้วก็ SPAS นะครับมีอยู่เจ็ด skin นะครับมีลั่นสองมี damage สองมีแม่นยำสองมีระยะสองแล้วก็มีแม่นยำหนึ่งนี่ครับประมาณนี้นะ magazine นะครับผมแล้วก็ ลูกซองควงนะครับผมมีอยู่สอง skin ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือลูกซองม่วงถาวรครับแล้วก็ลูกซองดีแท็กแปดวันวันนั้นผมสุ่มได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าวันนะครับแล้วก็ไม่ทันแล้วครับ ไม่สุ่มแล้วครับผมใช้ลูกซองม่วงดีกว่านะครับ อ่าฮะแล้วก็ sniper นะครับเป็นในทางของ เอ ดับเบิลยู สี ที่ปะ สีอันเนี้ย Tiger อ่ะเออ Yellow Puma นะครับ แล้วก็ pistol นี่ก็ skin ปืน ในทางของก๊อกนะครับผม นี่ของ rare นะครับผมปืนฮิล pre-order นะครับผมนะ ก็ไม่มีแล้วแหละนะครับผม อันนี้ก็ pre-order อันนี้ก็เป็นของในขั้นเหมือนกันนะครับอะไรที่มันอยู่ในขั้นมันจะไม่กลับมาขายนะนะครับผมนี่ อ่าอันนี้ก็เป็นกระทะนะครับผมกระทะมีกระทะแตงโมกระทะแดงแลกโทเค็นกระทะทองกระทะ เอ่อ มังกรนะครับผมกระทะนี่นะครับผม แล้วก็กระทะ pre-order ใช่ป่าวะกระทะ pre-order ป่าวะไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็นี่กระทะไฟกระทะฟ้านะครับกระทะทรชนคนปล้นโลกนะครับผมแล้วก็มีดนะครับมีดมีมีดนี้ครับฉลองยี่สิบเท่าวะหนึ่งล้านคนติดตามหรือเปล่าผมจำไม่ได้แหละแต่มันนานแล้วครับผมนานแล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับผมแลกโทเค็นแล้วก็นี่นะครับผมแจกฟรี แล้วก็เติมอ่าร้อยเก้าเก้านะครับหรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วนะครับไม่นานหรอกเพิ่งมา ลืมแล้ว <laughs> แล้วก็นี่อยู่ในขั้นนะครับผม อ่ะแล้วก็นี่อยู่ในขั้นเหมือนกันนะครับแล้วมีดทองอยู่ในขั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีขึ้นสนิมครับไม้เบสบอลนะครับไม้เบสบอลก็มีอันนี้ที่ถือหน้าล็อบบี้ได้หรือว่า ในเกมแล้วมีเอฟเฟกต์นะครับผมนี่แล้วมีข้าวโพดนะครับมีนี่นะครับผมแล้วก็มีอันนี้อันนี้อากาศนี้จะเหมือนกันนะทุกคนแค่ว่าอันนี้จะมีเอฟเฟกต์นะอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้จะเป็นการแจกฟรีมากกว่าคาตานะนะครับผมคาตานะมีแค่สี่อันเองนะครับมีคาตานะสายฟ้า pre-order ที่เขาว่า rare ๆกันนะครับแล้วก็มีคาตานะฟ้านะครับถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้คาตานะอ่า Blood Moon นะครับผมนะคาตานะ Blood Moon แล้วก็คาตานะไฟนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแหละนะครับสำหรับผมนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแล้วก็หมัดไฟไม่มีนะครับส่วนไอ้ระเบิดเนี่ยผมมีอยู่สิบเก้าลูกนะครับนี่ครับตัวตามนี้นะ นี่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  นี่นี่นี่ระเบิดโคตรเยอะโอเค ice wall มีอยู่สิบสี่แบบนะครับผมนะมี ice wall นี่ล่าสุดเลยนะครับเติมก็เติมเก้าสิบเก้านะครับได้ ice wall นี้นะครับแล้วก็ ice wall เหล็กนะครับ ice wall ม่วงนะครับ ice wall pre-order นะครับอันนี้ rare แล้วนะอันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ แล้วก็ ice wall ฟรีไฟเวิร์คัพนะครับแล้วก็ ice wall ดำนะครับแล้วก็ ice wall ไฟ ice wall เขียวนะครับ ice wall ฟ้านะครับ ice wall เหลืองนะครับ ice wall ออร์แกนิกนะครับ ice wall ม่วงขาวนะครับ อ่าแล้วก็ ice wall ทรชนคนปล้นโลกแล้วก็ไอแรมนะครับแล้วก็ ice wall ธรรมดา นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนปืนนี้ก็มีหน้าไม้หน้าไม้ก็เป็น skin นี้นะครับ skin นี้เท่มากนะครับแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผม skin นี้นะครับผมมีประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับมีนี่ข้อนี่มีของนี้ด้วย Mega Girl ด้วยนี่นี่ อ่า Gatling ก็เป็นของเลื่อนขั้น นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ เอ่อรหัสนี้นะครับรหัสผมก็ ใครที่อยากลองเดาราคาทั้งหมดที่ผมเติมไปนะครับก็ลองตีราคากันได้นะครับลองคิดราคาลองอันนี้กันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบหรือว่าอยากให้มารีวิวรหัสอีกนะครับตอนนี้ก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวรหัสลูกแคนนะครับรหัสรีวิวรหัสลูกแคนนะครับนี่ผมมีคนนี้อยู่นี่ผมแนะนำเลยนี่นี่นี่คนนี้เติมไปเยอะมากนะครับ นี่ครับใครอยากให้ผมมารีวิวรหัสนี้หรือว่ารีวิวรหัสลองแค่นี้สักขาหนึ่งรีวิวรหัสลองผมอีกรหัสหนึ่งนะครับผมนะหรือรีวิวรหัสใครก็สามารถบอกกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย